เนี่ยเราเองเกิดราศีตุล สัญลักษณ์ของราศีคือความยุติธรรม Born to be ชัดๆ เพราะฝันอยากเป็นทนาย แม่บอกว่าตอนเด็กๆ เห็นอะไรไม่แฟร์ก็ชอบเข้าไปฉอด ตอนนี้เราเรียนอยู่ที่ศรีปทุมชลบุรี ก็แน่นอนดิว่าคณะนิติศาสตร์ แป๊บนึงนะ
เอาน้อง วันนี้รับมะพร้าวสักลูกไหมล่ะ
พี่แอบถ่ายรูปหนูเหรอ
ใครมาร้านพี่พี่ก็ถ่ายหมดแหละน้อง คิดมาก
โห แอบถ่ายไม่พอ ยังถ่ายออกมาน่าเกลียดอีก รู้ปะว่าถ่ายรูปคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตมันผิดกฎหมายนะพี่ ถ้าไม่เอาออกจะแจ้งตำรวจนะ
พี่ขอโทษน้อง งั้นเดี๋ยวพี่เอาออกเลยน้อง
และนี่ก็คือตัวฉัน ความยุติธรรมเป็นที่หนึ่ง Discover the real you ค้นพบความเป็นคุณที่นี่